เก็บดิหัวหัวหัว หัวก่อนนะ
วันนี้ ผมได้ทำ ป๊อปคอร์น <laughs> เอาไปล้างในอ่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตมิ่งมงคล
หัวดิหัวดิ
โอ้โห แม่หางดี
หัวก่อนหัวก่อน
แม่หางดี
หัวดีก่อนจะเฝ้า
คนสวยนะคะนี่
เอาเร็ว
ชี้ชี้ไปเอาหญ้ามาให้ฉันกินสิ
เอาดิ เอาดิดิ
แม่หางดีบอก <laughs> โอเคค่ะ จัดไปค่ะแม่หางด
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าเอาเก็บดิ
ี อะไรเสียงอะไรกัน เขาทำอะไรกันเนี่ย เอียงเนาะ เอา
หัวดิ
เอา เอา เอา
หัวดีก่อน
อะไรเนี่ย อะไร
หัวก็พูดหัวพูดเก็บดิเออนี่เก็บดิเอาหัว
โอ้พ่อค้า
หัวหัวหัวอย่าเฝ้ากินมันร้อนมันร้อนอย่าเฝ้ากิน เดี๋ยว
คั่วก่อนคั่วก่อนพ่อค้า
ก่อนหัวก่อน มันบ่ทันสุกมันบ่ทันสุก เอาหัวดีดิเอา
เอา
โอ้ย หัวดีดิเอาเก็บดิเก็บก่อนเดี๋ยวเฝ้าเก็บดิหัวหัวหัว หัวก่อนนะ
วันนี้
เอ้ย
ผมได้ทำ ป๊อปคอร์นขายนะคะแม่แม่ ไม่ถือไม่จับแล้ว
มันสิไหมมันสิไหมเฝ้าขัวเร็วๆเฝ้าขัวเฝ้าขัว เออ
เร็ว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 มันจะไหม้ก่อนนะมันจะไหม้แล้วโอ้ย
เก็บไปดิเก็บไปดิมันสิไหมหมอเร็วๆนี่แม่ขัวสิแม่นี่แม่
ไหนพ่อทำให้ผมดูก่อนสิทำยังไง
นี่แม่
โอ้โอ้โอ้เอาใหม่เนาะเอา
เดี๋ยวมันสิหอนมือ
โอ้โอ้
ใส่ซึ่งกันใส่ซึ่งกัน
ดู
เดี๋ยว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 ไม่มือเดี๋ยว ใส่ซึ่งกัน
อันนี้เตาจากคุณแม่อีทนะคะ ส่งมาให้นะเตาไว้ คุณแม่บอกไว้ให้มิ่ง
เอาขัวใส่กัน เอาขัวดิ
สุมไฟไว้ตอนช่วงหนาวนะคะ
เออนั่นแหละเออขัวเออ
เอออ๋อ
เออ เออนั่นแหละเออขัวเออ เออขัวไปเออ
สุกหรือยังพ่อ
เออ เออ
สุกหรือยังพ่อสุกหรือยัง
เออ ไปไปเอาไปเสียบแม่น้ำ ไป
โอ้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 
ถูกแล้วถูกแล้วเอาเก็บไปดิเก็บไปแม่กินน้ำไปเก็บไปเร็ว
เสิร์ฟให้แม่ก่อนเสิร์ฟให้แม่ก่อน
เก็บไปดิก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว เก็บก่อน ไปเก็บไป
กระจุยกระจายไก่ชอบเลยค่ะนี่
เดี๋ยว
แจกไก่ด้วยนะคะนี่
เก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวมากินเก็บไปดิเก็บไปอยู่
เก็บไปให้แม่ก่อนลูก
ไปไปแม่ไปเร็วไป
แม่กินด้วยเด้อแม่ครับ
เก็บจุดฟืนถ่ายก่อนไปเก็บไป
แม่ครับป๊อปคอร์นมาแล้วครับแม่
เก็บไปให้แม่กินน้ำเก็บไปดิเฮ้ย เร็วๆมาสิไม่หมอเก็บไป เก็บไปดิ
โอ้โห
ไปเก็บเก็บไปดิเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ
ดูแม่ เอามาให้กินน้ำแดงมาให้ชิมนะ
เก็บไปดิเก็บมาเก็บ เออเก็บมา เก็บไปดิเก็บ เก็บดิ
ไม่เก็บเลย
เก็บดิไป
เอาให้แม่เอาให้แม่
เออโอ้แม่นไหมมอแล้วบ่ ดูขึ้นกันดูขึ้นกัน โอ้
คือค้างหม้อไว้อยู่นะโอ้เอาไป
ข้างหมออยู่ข้างหมออยู่เก็บขึ้นกัน เอา โอ้ หัวถากันหัวถากัน โอ้ เบิดแล้วมาไหมเบิดแล้วมาไหมเก็บมาเร็ว
หมดยังหมดยังไปเก็บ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 
เก็บเอาตะกร้ามานำ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาตะกร้ามานำ เร็ว
เก็บมาค่ะแม่หางดีเก็บมาเก็บมานั่น
ไปเก็บตะกร้ามา คุณน่ะไปเก็บตะกร้ามาเร็วไปเก็บตะกร้ามาใส่
เก็บมานั่น
ไปเร็วไปเก็บตะกร้ามา เบนไปเก็บมา
เก็บมาสิเอามาใส่
เก็บมาดิเก็บมา
เอาใส่ให้อีก
เก็บตะกร้ามาเก็บมาเร็วไปเก็บมาใส่อีกเก็บมา บ่แม่นอีกอันนึงนั่นแหละเก็บมาละเก็บมาเก็บมาดิ
เอา รู้เรื่องวะเนาะเอา
เก็บอีกอันนึงเก็บอีกอันนึง เก็บตะกร้าเบนไหมดิพี่แม่ตะกร้านี่ นี่นี่นี่นะเก็บมาเก็บมาเอามาใส่เร็วเร็วมันจะไหม้แล้วเร็วเก็บมา เร็วเร็ว โอ้ ไหม้แท้ ไหม้แท้ โอ้ ไหม้แล้วไหม้แล้วเอาคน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  โอ้
อ่ะมิงคว้าเร็วลูกคว้าเองเลยลูกคว้าเองแล้ว
เอาขวาเองไปขวาดีตากกันดีตากกันดี เอาตากกันดีนะตากมาตากกันดีตากตากเฮ้ยเดี๋ยวไปอีกจังซั่นเอ้ยยิงข้ากระทะเลย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยโอ้โห
มาห่อนติลูก
ไฟมันไหม้มือเลยนะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อค่ะแม่แม่กินคากระทะเลยนะคะป๊อปคอร์นนะคะ
โอ้หัวเลย โอ้เลย เออ
โอ้โห
โอ้โห
กระทะขวามซะเนาะเอาขึ้นดี้ๆนะ
โอ โอ้เบิดแล้วร้านนี้เก็บไปทอดมือนั่นดีกว่า ไปเก็บกระทะไปถือมาถือกระทะมาเก็บมาเก็บไปดิ
ไปเก็บเก็บ
เก็บไปเฮ้ย
ทอดเสร็จแล้ว
ทอดเสร็จแล้วเก็บเก็บ
ทอดเสร็จแล้วก็เก็บค่ะ
เก็บเก็บเก็บดิ เก็บดิมาเก็บดิเอาเก็บยกมาเก็บมาเก็บดิเก็บมา
นี่เตาจากคุณแม่อีทนะคะคุณแม่อีททวีรัตน์นะคะคุณแม่ส่งเตามาให้นะคะ
เก็บมา เก็บไปดิเก็บ เก็บเก็บมาจับไปดิเก็บเก็บมา เก็บไปดิ เก็บไปดิเก็บไปดิเก็บมาเก็บ เก็บมามา
เก็บไปลูกเก็บเก็บโอ้เอาไปล้างอันนี้ไว้มาทอดใหม่ทีหลัง ไปแล้วไปแล้วเก็บกระทะแล้วโอ้เอาไปล้างก่อนนะคะแม่แม่เอากระทะไปล้างก่อน
เอาไปล้าง เอาไปล้าง เอาไปล้างดิ
เอาไปล้างในอ่าง
ไปล้างเดี๋ยว ไปล้างเดี๋ยว
เอาไปล้างก่อน
ไปล้างเดี๋ยว เก็บไปดิเอาไปล้างดิ เก็บไปดิ
จะไปล้างในอ่างเหรอมิ่ง
เอาไปล้างเดี๋ยว ไปล้างดิ ไปล้าง เอาไปตามไปล้าง ไปล้าง
จะไปล้างไหนเนาะมิ่ง
ไปได้พี่ เอามาหัวไอ้ดีเก็บมา
ไปแล้วไปแล้ว
เก็บมา เก็บดิ
เก็บดีๆลูกเก็บดีๆเร็ว
เก็บเก็บดิ เก็บมาเก็บดิ
เอากระทะไปล้างก่อนเร็วมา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 
เก็บดิเก็บนะเก็บมาเก็บนะเก็บมา เอากระทะไปล้างเร็ว
มือดำหมดนะ คุณไปล้างหน้าคุณ
เดี๋ยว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 อุ้ย
กระทะคุณยายเด้อ
มาพี่มา จานน้ำก่อน เออ ล้างกระทะก่อน
เอาเส้นอันเอาอันฝอยมาคัดฝอยมาคัด
ตาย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 เจ้ากระทะมาจุ่มอ่างมันก็สีดำตัวมึงด่ากระทะเนี่ย
เอาอันฝอยมา คือว่าว่างไว้นี่เอาฝอยมาให้มิ่งคัดไหม
เอา เดี๋ยว
ล้างแล้วเหรอบ่
ล้างไกลแล้วเดี๋ยวหาแกงกัน แกงขัดกัน ถอยถอย เก็บขัดดีตามลงตามลง
ขัดลูกขัดขัดขัด
ตามลงเออนี่ตามลงขัดดีขัด
ขัดแล้วขัดขัดถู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 
ขัดดีเก็บดีขัด เออขัด
ถูถูถูเออ
เออขัดดี เออขัดดีขัดดี เออขัดดี
เอาไปทอดป๊อปคอร์นแล้วก็ต้องมาล้างนะคะ
ล้าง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 ใส่กันล้างใส่กัน ล้างใส่กันกัน ไปขายป๊อปคอร์นเอาไปขั่ว ที่เขากระทะนี่ขั่วบ่ ฮะ มันเมียนกระทะนี่ขั่วบ่ล่ะป๊อปคอร์น ไปแล้ว
แน่แน่แน่
เก็บกระทะเสร็จก็หาเที่ยวตัวมันนี้
เนียนเนียนแล้วเนียนแล้ว เนียนแล้วจะแอบเข้าป่าอีกแล้วค่ะแม่แม่ เนียนเนียนทำเป็นถูทำเป็นถู ทำเป็นถูตูดทำเป็นถูตูด โอ้ย ไปแล้ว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 
มาถอย ถอยมา มามามา ไปไหน พี่ จ๊ะเอ๋มีใครเห็นผมไหมครับ
แอบหลังต้นไม้มีคนเห็นผมไหมเบิ่งป๊อปคอร์นเพิ่นค่าอยู่ปองปากแม่แม่แม่เบิ่งโอ้โห
แอบเสียง
ไหนไหนอ้าปากสิ
มาดู
ไหนอ้าปากสิ
มาดูนี่
ไหนอ้าปากก่อนเร็ว
แอบเสียงเนาะ
ไหนไหนไหนอ้าปากก่อน
แอบเสียง
เร็วยกบนสูงก่อนเร็วลูก บนสูงเร็ว
แอบเสียงป๊อปคอร์น
นั่นแม่นั่นแม่แม่แม่มึงป๊อปคอร์นแม่เหลือชิ้นหนึ่งแม่
ไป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 กันเด้อไปเฮาไปไป เก็บของเบิดไป ไปดับฟืนกัน โอ้โห
เตายกมาหรือยัง
ยกแล้วยกมาแล้ว มาพี่ ไปเฮาถอยมามามา มามา
คลิปนี้ก็ทำการคั่วป๊อปคอร์นนะคะให้แม่ๆดูนะคะ <laughs> แล้วก็ชิมเองเลยนะคะ
คั่วแล้วก็ชิมเองด้วย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการเข้ามารับชมนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ก็ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนุกสนุกฮีฮาฮีฮานะ